ยังอยู่กันในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ คนร้ายใช้ปืนยิงถล่มบ้านหัวหน้าพนักงานโรงงานอย่างอุกอาจ ไปดูภาพเหตุการณ์พร้อมๆกันก่อนค่ะ ชุดสืบสวนสภ.นิคมพัฒนาได้เร่งแกะรอยหาเบาะแสคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มายิงถล่มบ้านของนายธนงศักดิ์อายุ สี่สิบ ปี ในตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนา เคราะห์ดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุน เก้า มม ตกอยู่กว่า สิบ ปลอกบริเวณตัวบ้านและรถตู้เจ้าของบ้านเสียหาย เจ้าของบ้านยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร สอดคล้องกับข้อมูลจากชุดสืบสวนที่พบว่าสาเหตุยิงถล่มไม่ได้มาจากเรื่องชู้สาวหรือเรื่องหน้าที่การงานหลังจากนี้จะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนร้ายต่อไป
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ